السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله ผมขอเตือนตัวของผมเองและพี่น้อง ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกสภาพการของชีวิต ในทุกย่างก้าวของชีวิตที่เราได้ใช้ชีวิตไป เพราะว่าความยำเกรงนั้นจะเป็นเกราะป้องกันชั้นดี ที่จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องครับ แท้จริงเป็นที่ทราบกันดีว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมา เพื่อเคารพอิบาดะห์ต่อพระองค์แต่เพียงผู้เดียว แน่นอนว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงสร้างเราขึ้นมา และพระองค์ก็ให้ได้มีบททดสอบเกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอดเวลา ในขณะเดียวกัน ก็มีชัยฏอนมารร้าย ที่ก็คอยชักจูง คอยเป่าหูเรา ให้เราออกห่างจากการทำคุณงามความดี ให้เราไปทำในสิ่งที่ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้ว นั่นคือการงานของมันพี่น้องครับ และในขณะเดียวกันตัวมนุษย์เอง ก็มีอารมณ์ใคร่ใฝ่ต่ำ ที่อยากจะไปทำในสิ่งที่มันขัดกับหลักการศาสนา แน่แท้พี่น้องครับเมื่อเราทำบาป อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงลงโทษเราอย่างแน่นอน สำหรับบุคคลหนึ่งบุคคลใดพี่น้องอาจจะเป็นไปได้ว่าการที่เขาทำบาปนั้น อยู่ตลอดเวลาบาปนั้นบาปเดียวอาจจะทำให้เขานั้น พินาศก็เป็นได้ อาจจะทำให้เขานั้น เป็นบุคคลที่ขาดทุนก็เป็นได้ แต่กระนั้นแล้วพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเมตตา ผู้ทรงกรุณาปราณีต่อบ่าว ทรงกำหนดให้มีอิบาดะห์อยู่อิบาดะห์หนึ่ง ที่จะลบล้างความผิด ที่จะยกสถานะของบ่าว จากบาปที่เขานั้นได้เคยทำผิดต่างๆนานาพี่น้องครับ อิบาดะห์ที่ว่านั้นก็คือการที่เรานั้นเตาบะห์กับเนื้อกับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าวะมัลลัมยะตุฟฟะอุลาอิกะฮุมุซซอลิมูน และผู้ใดที่ไม่สำนึกผิดและผู้ใดที่ไม่เตาบะห์กับเนื้อกับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชนเหล่านั้นแหละคือบรรดาผู้ที่อาธรรมพี่น้องครับ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลาย การอาธรรม พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายการที่เรานั้นกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มิได้แสดงถึงความอ่อนแอของเรา แต่ว่าการกลับเนื้อกลับตัวนั้นเป็นอิบาดะห์หนึ่งที่มันประเสริฐ ที่มันจะยกสถานะของเราและมันลบล้างความผิดจากบาปของเราที่ได้เคยกระทำมา อายุของเราพี่น้องครับใช้มาแล้วกี่ปี ร่างกายของเรานั้นก็ถดถอยลง ความกำยำความแข็งแรงความกระปี้กระเป๋าก็ลดน้อยลงไปทุกวัน ฉะนั้นสัจธรรมแน่นอนครับ มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า อายุขัยของเรานั้นลดน้อยลง มันใกล้จะถึงอายันแล้วพี่น้องครับ และแน่แท้ คนที่อยู่ในณที่นี้ละหมาดจุมอะห์ที่มัสยิดแห่งนี้ไม่มีใครทราบว่า เราจะถึงอายันเมื่อไหร่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเรียกตัวของพระองค์เองว่าอัตตะวาบ อัตตะวาบแปลว่าผู้ที่รักผู้ที่ชอบ การกลับเนื้อกลับตัวพี่น้องครับ อัลลอฮฺทรงเรียก ตัวของพระองค์เองด้วยกับพระนามที่สมบูรณ์เพื่อบ่งบอกอะไรกับบ่าว เพื่อบ่งบอกอะไรกับพวกเรา บ่งบอกว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงรักเป็นผู้ทรงชอบการกลับเนื้อกลับตัว แน่แท้ในที่นี้พี่น้องครับ ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาอาจจะมีบุคคลที่ มีความผิด มีบาปมากกว่าเราก็เป็นได้ ถึงกระนั้นพี่น้องอัลลอฮ์ยังเรียก อัลลอฮ์ยังเชิญชวนให้เขานั้นกลับเนื้อกลับตัวมาดูตัวอย่างกันพี่น้องครับ บรรดาผู้คนที่อ้างว่าอัลลอฮ์นั้นมีสามส่วนที่เขาเรียกว่าตีเอกภาพ และก็เขาให้นบีอีซานั้นเป็นพระเจ้า กล่าวหาว่าอัลลอฮ์มีบุตรกล่าวหาว่าอัลลอฮ์ตานี พี่น้องดูอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าอะไรอัฟลายะตูบูนะอิลัลลอฮิวะยัสตัฆฟิรูนะฮู พวกเขาจะไม่สำนึกผิดกลับเนื้อกลับตัวและขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์กันนั้นหรือวัลลอฮุกอฟูรุรรอฮีมและอัลลอฮ์นั้นคือผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเอ็นดูเมตตา อัลลอฮ์ยังได้ทรงเรียกฟิรอูนพี่น้องครับ ผู้ที่อ้างตนว่าเป็นพระเจ้าที่สูงส่งที่สุดแต่ถึงกระนั้นอัลลอฮ์ก็ได้ส่งนบีมูซากับนบีฮารูนไปหาเขา อัลลอฮ์ได้สั่งใช้เอาไว้ว่าอิซฮาบาอิลาฟิรเอานะอินนะฮูตะกอเจ้าทั้งสองจงไปหาฟิรเอาแท้จริงเขานั้นยะโสโอหังอย่างมาก ฟะกูลาละฮูกอลันลัยยินาและเจ้าทั้งสองจงพูดกับเขาด้วยคำพูดที่อ่อนโยนละอัลละฮูยะตะซักกะรุเอายักชาบางทีเขาอาจจะรำลึกขึ้นมาได้บางทีเขาอาจจะมีความยำเกรงมีความกลัวขึ้นมาได้ นี่คือคนที่อ้างว่าเป็นพระเจ้าที่สูงส่งที่สุดถึงกระนั้นอัลลอฮ์ก็ยังเรียกให้เขานั้นกลับเนื้อกลับตัว ตัวอย่างถัดมาพี่น้องครับบรรดามุชริกีน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ให้มุมินเมื่อเจอบรรดามุชริกีนนั้นให้สังหาร ไม่ว่าเจอที่ไหนก็ตาม แต่ถึงกระนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าฟะอินตาบูวะอะกอมุสศอลาวะอาตะวุสซะกาฟะคอลลูซะบีละฮุม แต่ถ้าหากว่าพวกเขาสำนึกผิดพวกเขาดำรงไว้ซึ่งการละหมาดพวกเขาดำรงไว้ซึ่งการจ่ายซะกาตก็ให้ปล่อยพวกเขาไป อินนัลลอฮะกอฟูรุรรอฮีมแท้จริงอัลลอฮ์ทรง เป็นผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเอ็นดูเมตตาเสมอพี่น้องครับ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งบรรดามุนาฟิกีน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าอินนัลมุนาฟิกีนฟิดดัรกิลอัสฟัลิมินันนาร์แท้จริงบรรดามุนาฟิกีนนั้นอยู่ในชั้นต่ำสุดจากนรก วะลันตะจิดะละฮุมนะซีรอและเจ้าจะไม่พบผู้ช่วยเหลือใดๆสำหรับพวกเขา เว้นแต่อะไรพี่น้องครับอิลลัลลซีนะตาบูวะอัศละฮูนอกจากบรรดาผู้ที่สำนึกผิด และปรับปรุงแก้ไขวะตะซอมูบิลละ และยึดมั่นต่ออัลลอฮ์วะอัคลาซูดีนะฮุมลิลละและมอบอิบาดะห์ทั้งหลายของเขานั้นแก่อัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวฟาอุลาอิกะมะอัลมุมินูน ชนเหล่านี้แหละพวกเขานั้นจะอยู่กับบรรดาผู้ศรัทธา ในตัวอย่างที่ได้ยกมาก่อนหน้านี้พี่น้องครับ คนเหล่านั้นอาจจะมีความผิดมากกว่าเรา อัลลอฮ์ยังเรียก อัลลอฮ์ยังเชิญชวนให้เขานั้นกลับเนื้อกลับตัว ตัวอย่างสุดท้ายที่จะนำมาเสนอพี่น้องครับบรรดาผู้ที่กระทำบาปใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ การทำชิริกการทำซีนาการฆ่าผู้อื่น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า วะมัยยะฟันซาลิกะยัลกะอาซามาและผู้ใดที่กระทำเช่นนั้นเขาจะได้พบกับความผิดมหันต์ ยูฎออัฟละฮุลอาซาบุเยามัลกิยามะห์ และการลงโทษในวันกิยามะห์สำหรับพวกเขานั้นมันจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า วะยัคลุดฟีฮิมุฮานา และเขาจะอยู่ในนั้นอย่างอัปยศอดสู เว้นเสียแต่อะไรพี่น้องอิลลามันตาบะ เว้นแต่ผู้ที่กลับเนื้อกลับตัววะอามานะวะอามิละอามาลันซอลิฮาและผู้ที่ศรัทธาและประกอบคุณงามความดีฟะอุลาอิกะยุบัดดิลุลลอฮุซัยยิอาติมฮะซะนะเขาเหล่านั้นอัลลอฮ์จะทรงเปลี่ยนความผิดให้เป็นคุณงามความดีวะกานัลลอฮุกอฟูรรอฮีมาและอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเอ็นดูเมตตาเสมอ พี่น้องครับ จากตัวอย่างเหล่านี้แน่นอนว่าคนเหล่านั้นอาจจะมี บาปที่มากกว่าเราแต่อัลลอฮ์ก็ยังเรียกร้องเชิญชวนและวันนี้พี่น้องครับ เราก็จำเป็นจะต้องตอบรับการเชิญชวนเช่นกันเพราะแน่แท้ว่าบุคคลที่อยู่ในที่นี้ ไม่มีใครรับประกันว่าในหนึ่งวันนั้นไม่มีบาป เราเป็นมนุษย์ เราถูกชักจูง เราถูกล่อลวงจากชัยฏอนอยู่อย่างสม่ำเสมอมันไม่ย่อท้อต่องานของมัน ฉะนั้นแล้วพี่น้องครับจากบาปจากความผิดที่พวกเราได้เคยกระทำมาเรียกร้องเชิญชวนให้พี่น้องนั้น กลับเนื้อกลับตัวสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์การเตาบะห์ต่ออัลลอฮ์นั้น ทำให้พระองค์นั้นเป็นผู้ทรงดีใจยิ่ง พระองค์มีความปิติยินดีต่อผู้ที่เขานั้นกลับเนื้อกลับตัวท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่าแท้จริงอัลลอฮ์ทรงดีใจอย่างมากเมื่อบ่าวคนหนึ่งได้กลับเนื้อกลับตัวสู่พระองค์ พระองค์ทรงดีใจยิ่งเสียกว่าการที่คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่าน ได้ขี่พาหนะออกไปในทุ่งกว้างที่ไม่มีอะไรเลย แต่ทันใดนั้นพาหนะของเขานั้นก็ได้หนีไป อาหารและเครื่องดื่มที่อยู่บนพาหนะบนอูฐตัวนั้น ก็ได้หายไปกับเขาด้วย และชายคนนั้นเขาก็ได้ควานหาพาหนะตัวนั้น แต่เขาก็หาไม่พบ และเขาก็รู้สึกท้อแท้ เขาได้เดินไปยังต้นไม้ต้นหนึ่งเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง เขาก็ได้ไปยืนเอกไปนอนเอกเขนกอยู่ เมื่อเขานอนเอกเขนกอยู่พี่น้องครับ ในสภาพที่ท้อแท้ไม่รู้ว่าพาหนะของเขาอยู่ที่ไหน บนพาหนะมีอาหารและเครื่องดื่มที่ จะประทังชีวิตของเขา และเขาก็เหลือบไปเห็นพี่น้องครับ พาหนะของเขานั้นมันยืนอยู่ข้างๆเขาและเขาก็ดีใจ เขาก็ดึงเชือกจากพาหนะของเขาด้วยความปิติยินดีและท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่า เขามีความปิติยินดีในการที่เจอพาหนะของเขาและเขาก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าอัลลอฮุมะอันตะอับดีวะอานะร็อบบุก ได้บอกว่าเขาดีใจอย่างมากเขาก็ได้บอกว่าอัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์แท้จริง พระองค์คือบ่าวของข้า และข้าคือพระเจ้าของเจ้า แต่การผิดอันนี้เป็นการผิดด้วยกับความดีใจที่เขาเจออูฐท่านรอซูลเลยได้บอกเอาไว้ว่าพระองค์ดีใจอย่างมากยิ่งกว่าคนคนนี้ที่เขาได้เจอพาหนะของเขาเสียอีก พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายแน่แล้ว เราเป็นผู้กระทำความผิด ฉะนั้นแล้วพี่น้องครับเราจงรีบเตาบะห์กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การเตาบะห์กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มีเงื่อนไข ประการแรกเลยพี่น้องจะต้องเลิกละทิ้งจากบาปนั้น เลิกอย่างเด็ดขาด ประการถัดมาเราจะต้องเสียใจ จากสิ่งที่เราได้เคยกระทำเสียใจจากบาปที่เราได้เคยกระทำบาปนั้น ประการถัดมาเราจะต้องตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าเราจะไม่กลับไปทำมันอีก แต่ถ้าหากว่า สิ่งที่เรากระทำมันเป็นฮักกุนอาดัม เป็นสิทธิของผู้อื่นที่เราเอามาเป็นสิทธิของผู้อื่นที่เราขโมยมา เราจำเป็นจะต้องคืนสิทธินั้นเราจำเป็นจะต้องมอบสิทธินั้นคืนให้กับเขา อย่างเช่นเราไปขโมยเงินเขามาหรือเราทำงานและได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วเราก็ โกงกินจากเงินส่วนนั้น เราจะต้องเอาเงินส่วนนั้นไปคืนเจ้าของแล้วก็ขออภัยจากเขา ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเป็นฮักกุนอาดัมจะติดตัวเราตลอดไปแต่ถ้าเราเอาสิทธินั้นไปคืนแก่มนุษย์คนนั้นแล้ว เราได้รับการอภัยจากเขาแล้ว อินชาอัลลอฮ์ครับเราก็จะไม่มีบาปติดตัวไป แต่ถ้าหากว่าเราไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่สบายใจทั้งกายวาจาใจเราก็จะเป็นจะต้องขอมาอัฟกับเขาเราก็จำเป็นจะต้องขออภัยจากเขาพี่น้องครับ หนึ่งในสัญญาณที่พระองค์จะทรงตอบรับการเตาบะฮ์กับเนื้อกับตัวของบ่าวก็คือการที่บ่าวคนนั้นจะต้องรังเกียจจากการทำความผิด จะต้องออกห่างจากการทำความผิด และสิ่งหนึ่งที่ทำให้การเตาบะฮ์กับเนื้อกับตัวนั้นสมบูรณ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ว่าวะมันตาบะ วะอามิลซอลิฮะและผู้ใดที่กลับเนื้อกลับตัวและกระทำคุณงามความดีฟาอินนะฮูยะตูบุอิลัลลอฮิมะตาบะแท้จริงเขาได้กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์อย่างจริงจังแล้ว พี่น้องครับ ส่วนคนที่เขานั้นไม่กลับเนื้อกลับตัวไม่มีการเตาบะห์จากความผิดวันที่เขาไปพบเจอกับอัลลอฮ์วันที่เขาไปประจันหน้ากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะพบแต่ความอัปยศอดสูเขาจะมีแต่ความพินาศ เขาจะมีแต่ความขาดทุน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสถึงกลุ่มชนเหล่านี้เอาไว้ว่าฮัตตาอิดาจาอะฮะดะฮุมุลเมาตจนกระทั่งความตายได้มาหาคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเขากอลร็อบบิรจิอูน ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอให้ข้าพระองค์ได้กลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเถิด ละอัลลีอะมัลุซอลิฮันฟีมาตะรักตุเพื่อที่ข้าพระองค์จะได้ทำความดีที่สิ่งที่ข้าพระองค์ได้ปล่อยทิ้งเอาไว้สิ่งที่ข้าพระองค์ได้ไม่ได้ทำมันเอาไว้ จะขอกลับมาเพื่อทำคุณงามความดีพี่น้องครับ ฉะนั้นแล้วเมื่อถึงวันนั้น มันสายไปแล้วแต่วันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เนียมัตกับพวกท่าน ยังให้พวกท่านมีชีวิตอยู่ฉะนั้นแล้วจากความผิดจากบาปอะไรต่างๆนานา ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซะ เพื่อที่เรานั้นจะได้ประสบความสำเร็จพี่น้องครับ บรรดาผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์ จะต้องกลับเนื้อกลับตัวจะต้องเตาบะห์ด้วยกับความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ ด้วยกับการเกรงกลัวการลงโทษต่ออัลลอฮ์ ด้วยกับความเกรงกลัวในความสามารถเดชานุภาพของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าการกลับเนื้อกลับตัวเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ทางดุนยาพี่น้องครับ มันจะไม่สำฤทธิ์ผลมันจะไม่ได้รับการตอบแทนใดๆทั้งสิ้น และบุคคลอีกประเภทหนึ่งพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลาย คือคนที่ยังเพิกเฉยต่อความผิด คนที่ยังมีความสุขกับความผิดอยู่ยังกระทำความผิดอยู่ทุกวันและก็ยังทำมันอยู่ และก็ยังป่าวประกาศกับความผิดยังมีความสุขเช่น พอปีใหม่ก็มีการจัดเลี้ยงปีใหม่ภายในบ้าน พอถึงเวลาวันเกิดลูกหลานก็ไปแห่กันไปซื้อของแห่กันไปเป่าเค้ก พี่น้องครับ พี่น้องอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกหลานเรามันยังเด็ก แต่พี่น้องลองคิดดูว่า ถ้าเราไม่สอนลูกหลานในขณะที่เขายังเล็กวันหนึ่งเขาก็จะอ้างว่าวันนั้นยังทำได้เลยวันนี้ยังทำได้เลยปีที่แล้วยังเคยทำเลย หรือถ้าพี่น้องบอกว่าลูกหลานเรายังเด็ก ฉะนั้นผมตั้งคำถาม คนที่เป็นผู้ปกครองที่เห็นด้วยกับการจัดงานเหล่านี้หรือการทำความผิดเหล่านี้แบบนี้ เมื่อสมัยที่ท่านเป็นเด็ก ท่านเคยทำมันใช่หรือไม่ณวันนี้อายุ60ปี70ปี เราเลิกได้หรือไม่ แล้วมันก็ส่งต่อไปที่ลูกหลานของเราใช่หรือไม่ ฉะนั้นไม่มีคำว่าเด็กครับในเรื่องราวของศาสนา ถ้าศาสนาบอกว่าห้าม คือห้ามไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ไม่มีการอ้างว่าเขายังเด็กเพราะแน่แท้การที่เราอ้างว่าเขายังเด็ก แต่ในขณะที่เรายังเด็กเราก็เคยทำจนทุกวันนี้เราอายุ 60-70 ปีมันเอามาเป็นข้ออ้างไม่ได้เพราะเราก็ยังทำอยู่และมันก็ยังส่งต่อไปให้ลูกหลานเราอยู่ดี การที่ปล่อยลูกหลานไปมีความสุขกับกิจกรรมต่างๆนานา ที่มีเหล้าเบียร์จากเพื่อนฝูงของเขาที่เป็นคนพุทธหรือมุสลิมก็ตามที มันก็ยังละเลิกไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนห้าม เราเป็นคนปล่อยเขาไปทำเราเป็นคนอนุมัติให้เขาไปทำไม่มีการห้ามไม่มีการตักเตือนใดๆพี่น้องครับ คนเหล่านี้ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขากำลังอยู่ในความโง่เขลา มันอาจจะดูรุนแรงพี่น้องครับแต่มันคือความจริง ความโง่เขลาในที่นี้เขาโง่เขลาว่าอะไร ว่าอัลลอฮ์ไม่มีความสามารถหรอ อัลลอฮ์ไม่สามารถลงโทษเขาได้ในขณะที่เขาทำความผิดกันนั้น หรือว่าเขาโง่เขลาว่าในวันหนึ่งนั้นเขาจะได้รับการตอบแทนจากสิ่งที่เขากระทำพี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าอัปยศอดสูเพราะว่าอะไร อัลลอฮ์ก็ยังคงให้เขามีความสุข กับสิ่งที่เขากระทำมีความสุขกับบาปที่เขาได้กระทำอยู่เนืองนี้จนเขาเลิกไม่ได้ จนอัลลอฮ์เอาชีวิตเขาไป และเขาก็ตายตกไปในสภาพที่ยังไม่ได้เตาบะห์พี่น้องครับนั่นคือความพินาศจริงๆ เราจะต้องไม่คิดแบบบรรดามุชริกีหรือบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาหรือบรรดาคนศาสนิกอื่น ที่ว่าพอตายไปแล้วก็จบ ไม่มีการลงโทษใดๆเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่ วันหนึ่งเราจะต้องถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมา และเราจะเห็นว่าการงานของเรานั้นหนักไปทางไหน เราจะต้องไม่คิดแบบพวกเขาพี่น้องครับ ฉะนั้นถ้าวันนี้เรายังไม่เปลี่ยนแปลงตัวของเราเอง ไม่มีทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงเปลี่ยนแปลงพวกเราอย่างแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าอินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมินแท้จริงอัลลอฮฺจะมิทรงเปลี่ยนแปลงสภาพของกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอังฟุซิฮิมจนกว่าเขานั้นจะเปลี่ยนแปลงสภาพของพวกเขาเอง พี่น้องครับ ขอเราและท่านทั้งหลายจง เตาบะห์กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความผิด ที่เราได้เคยกระทำมา เมื่อการเตาบะห์กลับเนื้อกลับตัวนั้นสำฤทธิ์ผล มันจะทำให้เรานั้นไม่ขาดทุนมันจะทำให้เรานั้น เฉกเช่นผ้าขาวที่ไม่มีตำหนิอะกูลุมาตัสมาอูนวัสตัฆฟิรุลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีกะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอวะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์วะศ็อลลูวะซัลลิมูอะลาอิมามิลมุตตะกีนวะซัยยิดินอาวลีนอาคิรีนมุฮัมมัดบินอับดุลลาฮิกะมาอามาระกุมุลลอฮุบิซาลิกฟีกิตาบิฮิฟะกาลอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา วะกาลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันศ็อลลาอะลัยฮิวาฮิดะฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิบิฮาอัชรออัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดวะรฎัลลอฮุมะอะนิลคุลฟาอิรอชิดีนอันอะอิมมะติลมะฮดียีนอบีบักรอัสซิดดีกวะอุมัรอัลฟารูกวะอุษมานซินนูรัยวะอบิสซิบตัยนอะลีวะรฎัลลอฮุมะอะนิสศอฮาบะติอัจมะอีนวะอะนิตตาบิอีนวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลาเยามิดดีนวะอันนามะฮุมบิมันนิกะวะกะรอมิกะวะอิห์ซานิกะยะอักรมันอักรมีนอัลลอฮุมะอะอิซอัลอิสลามวัลมุสลิมีน อัลลอฮุมะอะอิซอัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดะอัดดีนวะจัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนอัลลอฮุมะอันจิลมุสตัฎอะฟีนมินัลมุอ์มินีนอัลลอฮุมะอันจิลมุสตัฎอะฟีนมินัลมุอ์มินีนยาร็อบบัลอาลามีน ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.